อันนี้ก็คือจากโอกลาโฮมาไป เรากำลังจะไป lake ไปล่องเรือล่องแก่ง แต่ว่ามันเป็นเส้นทางไปดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธ เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองท่า ที่พวกเครื่องบินที่จะทำ transit ต่างๆ เนี่ย ก็จะมากัน มี เป็น hub ของสายการบิน อันนี้ให้ดูใกล้ๆ นะคะ ตัวหนึ่งเท่าไหร่นะพี่อ๋องประมาณเท่าไหร่กันเนี่ย
หลายล้านเหรียญ
หลายล้านเหรียญเลยเหรอ นี่นะ
หวั่นใจ ว่าคงไม่แคล้วเลยรักเขาแล้วจนได้ บอกแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่โอกลาโฮมานะครับ เรากำลังจะไปที่ Turner Falls Park ก็เป็นน้ำตกนะฮะ เขาบอกว่าสวย น่าจะเป็นตรงนี้นะฮะ ที่ต้องเดินเข้าไป
ต้องเดินเหรอ โอ้มีบ้านด้วยเหรอ
ก็จะเป็น log home นะ เป็นบ้านแบบ
โอ้ยเสียดาย
cross
ต้องถ่ายทะลุจริง
นะครับ
โอ้บ้านเต็มเลยอะ อันนี้เป็นทางเข้า เมืองนี้ชื่อเมือง อะไรนะ
เบอร์เรอร์
นี่เราจะไป
บ้านก
โอ้ย
บ้านกกอก
โอ้ย นะทุกคนมาขี่นี่หมดเลยอ่ะ เป็นที่รวมเลยอ่ะ
อืม อืม
มอไซค์วิบาก
มันจะมีแหล่งชุมนุมนะ
ทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม ใช่ มันเป็นกลุ่มของพวกนี้ไงแล้วเขาขับเขาก็ขับกันเนี่ยใช่ไหม ถ้าขี่นี่ได้ละขี่ม้าสบายละ
หวั่นใจ ว่าคงไม่แคล้วเลยรักเขาแล้วจนได้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Lake Murray นะครับ รัฐโอกลาโฮมา
Right now we have to go slow because of all the boats right here, but when we get over there, we can start speeding it up.
Yeah.
แล้วถ้าเปรียบเทียบกับพัทยา เอ๊ะมีป่าก็ฮะ
อันนี้มันร้อนแบบแห้งไงเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ลากเหมือนไอ้ banana boat อะ ระวังตกด้วย ต้อง
ตอนที่ออกมาต้องลากเบาๆนะคะ
Yeah.
Bring you here to Ardmore, Oklahoma.
Yeah.
I'm here with Larry,
Yeah.
Shira,
Well.
Doctor, and Tommy.
Yeah.
Here, nice, beautiful day, no clouds, sunny skies, and we're all here to have fun.
No cloud. Yeah.
Thank you guys.
Okay.
Back to you, Tommy.
Okay.
โอ้ professional โอเค
นั่งลงนั่งลงเออไปแล้ว
รักคุณเขาแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้จริงจัง คุณรักใครหรือยัง ฉันใด หวั่นใจว่าคงไม่แคล้วเลยรักเขาแล้วจนได้ บอกแล้วไม่วันไหน ต้องเผลอใจเข้าสักวัน รักคุณเขาแล้วเต็มสูบแล้ว
เป็นไงบ้างสัมภาษณ์
Okay. I'm just a little bit hungry.
เดี๋ยวจะไปเที่ยวน้ำตกต่อ
Where we go? Where we going next? Waterfall? What that's it? Waterfall? Yeah. Somewhere? I don't know. He said.
You want to pee? Jump over there. Pee. Yeah. Go pee. Yeah.
She want more than that. Feed the fish food.
Oh.
<laughs> No, I just kidding.
Fishy, fishy. Come on, let's jump. Come on. You got it. I'll hold your hand. Come on.
ใส่อันกับสองอันเขาแล้วใส่สองอันดีไหม
What does that mean? What did she say?
เขาแล้วใส่สองอัน
You want to put two? Yeah? Okay. Oh.
แต่ตรงเอว เออ นั่นอะเอ๊ะจูดี้เนี่ยจะใดอ่ะคือมันเป็นเหมือนห่วงยางอ่ะ อ๋อ มันแหกเฉยๆกะ แหกนี่ออกกะ เออ ดีนะ ดูสบายดีนะ
Hey, Larry. Larry. Did you taste anything of water?
What the hell?
เต็งนู่น ชาคิวไปนู่นแล้ว
I'm sorry. <laughs>
No, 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 no. You want to pee? Jump over there. Pee. Yeah. Go pee. Yeah.
She want more than that. Feed the fish food.
Oh.
<laughs> No, I just kidding.
Fishy, fishy. Come on, let's jump. Come on. You got it. I'll hold your hand. Come on.
ใส่อันกับสองอันเขาแล้วใส่สองอันดีไหม
What does that mean? What did she say?
เขาแล้วใส่สองอัน
You want to put two? Yeah? Okay.
This
Mm.
I'm from Thailand.
ผ้าสวยๆหน่อย
All right, guys, you guys ready?
ฮะ
Come on, let's go. Let's everybody get in there.
แหมเพลงเข้ากับ ไอ้ระบำใต้น้ำเลยนะ
On.
Whoa.
Come on, Judy, jump.
Hey, I need another. I need another one of those. Sí, pero creo el.
Hey, is it better that we tie it together on the side? Or?
เอ้ย
No!
Lolly, be careful the boat, Lolly.
Slowly sneaking away that one.
เออ นี่ ดู Dad ดู Dad เขาเต้นซะก่อนนี่